สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับไม้โกสนเข้ามาใหม่นะคะ พร้อมกับโปรดีๆ 10 แถม 1 ในราคา 150 บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ มีทั้งไม้เก่าเก็บสะสมไม้หายาก แล้วก็ไม้ใหม่น่าสะสมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทุกๆออเดอร์ของ 10 แถม 1 เราจะมีแถมปุ๋ยด้วยนะคะ ครึ่งกิโลให้ไปใส่กันยาวๆไปเลยสำหรับปุ๋ยนี่คือเป็นปุ๋ยสูตรผสมของทางสวนนะคะ สีสวยรากเดินดีจ้า เรามาเริ่มกันกระถางแรกนะคะ ใบใหญ่ๆกลมๆแบบนี้คือเพชรอำนาจค่ะ แบบนี้นะคะ สวยงามมากกัดสีสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยนะคะ หมุนโดยรอบฟอร์มดีสีสวย เพชรอำนาจกระถางแรกรับไปได้เลยจ้า กระถางที่2นะคะ ตับจังหวัดกันหน่อย จังหวัดสระแก้วค่ะ จังหวัดสระแก้วมากันแล้วนะคะ150 บาทจัดไปได้เลยค่ะ จังหวัดสระแก้ว ชอบกระถางไหนก็ สะสมได้เลยนะคะ แคปรูปนะ แคปรูปมาได้เลยนะคะ แจ้งชื่อมาจดชื่อไว้เลยก็ได้ค่ะ กระถางที่3นะคะนำเสนอกาเหว่าลายค่ะ กาเหว่าลายวันนี้สีสวยมาก ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ฟอร์มใหญ่โตอลังการมากเลยดูสิคะ กาเหว่าลายทนแดดด้วยนะ รับไปได้เลยค่ะ ไม้ใบยาวนะคะ ไม้เก่าไม้เก็บสะสม ล้ำเลิศค่ะ กระถางนี้มีชื่อว่าล้ำเลิศนะคะ ล้ำเลิศมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าชื่อเป็นสิริมงคลมากเลย ล้ำเลิศค่ะ อยู่กับไม้ใบยาวอยู่เลยนะคะ กระถางนี้ พระราม7ค่ะ พระราม7เป็นไม้สะสม พระรามใครสะสมครบหรือยังคะ มันหลายพระรามนะ อันนี้พระราม7รับไปได้เลย โอ้โหใหญ่ค่ะ พระราม7ค่ะ150 บาท อันนี้ก็ใบยาวอีกอันนึงนะคะ เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ เขื่อนอุบลรัตน์ โอ้โห สูงค่ะ สูงใหญ่บอกว่าไม้รอบนี้ที่มานี่ฟอร์มใหญ่โตคัดเกรด A มาเลยนะคะ เขื่อนอุบลรัตน์จ้า กระถางนี้นะคะสร้อยระยะค่ะสร้อยระยะในฟอร์ม3กิ่งเลยทีเดียว6นิ้วก็อย่าว่าไป6นิ้วนี่คือได้พุ่มแล้วนะคะ ทั้งสีทั้งฟอร์มมาเต็มเลยสร้อยระยะค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้ราศีเกิดของใคร อันนี้ราศีเมษค่ะ ราศีเมษนะคะ สวยงามอีกแล้ว สีส้มๆนะคะ เชื่อกันว่าช่วยดูดซับความไม่เป็นสิริมงคลออกจากบ้านจากเรือนนะคะสำหรับราศีเมษจ้า รับไปได้เลยค่ะ อันนี้รวยไม่หยุด รวยไม่หยุดค่ะ สีสวย ให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูฟอร์มใกล้ๆ ข้อใบถี่ยิบเลย ไม่มีร่วงหล่นเลยนะคะ คือความสมบูรณ์ของต้นไม้อีกทั้งสีมาเต็มเลยนะคะ รวยไม่หยุดจ้ะ อันนี้ใบกลมๆ สีแดงๆ น่ารักน่ารักนะคะ แก้วไพลินค่ะ แก้วไพลินสวยน่ารักเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอันนี้มาอีกแล้วนะคะ ขุนเหล็ก ขุนเหล็กเป็นไม้ใบใหญ่กัดสีชมพูนะคะ สลับกับสีดำสีแดง หลากหลายสีสันในต้นเดียวกันสวยงามค่ะ ขุนเหล็กจ้า ต่อกันด้วยงามเจริญนะคะ งามใดเล่าจะเท่างามเจริญ นายหัวมหาชัยกล่าวไว้ค่ะ งามใดเล่าจะเท่างามเจริญ สวยงามกัดสีแดงเต็มใบเต็มแผ่นแบบนี้นะคะ ใบใหญ่ๆ แล้วก็มีแหลมๆตรงนี้ด้วยนะคะ นี่คือความสวยงามของงามเจริญจ้า อีกแล้ว ได้แล้ว อันนี้นะคะ มากันอีกแล้ว ลูกอำนาจเจริญค่ะ ลูกอำนาจเจริญสวยงามแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ กัดสีชมพู ใบออกมาใหม่ๆ ก็จะเหลืองก่อน แล้วก็สีชมพูตามมานะคะ ใบใหญ่ๆ สุขภาพน้องดีมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ยการเจริญเติบโตนะคะ ลูกอำนาจเจริญจ้ะ ยูโรป้าไม้ใบด่างนะคะ โกสนประเภทไม้ใบด่างๆ มากันในรูปแบบของ 6 นิ้ว แต่ว่าสีสวยสวยนะคะ สีสวยงามมากเลยทีเดียวจ้า นี่เลยค่ะ ยูโรป้าจาก 6 นิ้วค่ะ 150 บาท นกฟลาเมงโก้ก็มาค่ะ ฟลาเมงโก้พุ่ม 3 กิ่งเลยทีเดียวนะคะ กัดสีสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ รากเต็มกระถางเลยนะคะ ดูรากดูรากนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวจ้า ส่วนอันนี้มีชื่อว่ามงกุฎเพชรค่ะ มงกุฎเพชรของเราวันนี้สวยงามลายเส้นชัดเจนกัดสีสวยไล่ระดับด้วยใบนะคะ ไม่มีว่างเว้นเลยค่ะ มงกุฎเพชรจ้า เนปาลค่ะ ไม้หายากนะคะ กัดจุดแบบนี้เป็นสีแบบนี้ค่ะ เนปาลไม้ใบใหญ่ค่ะ ใบไม่แน่ใจว่าใบตรีไหมแบบนี้นะคะ เนปาลค่ะ 150 บาท ใครตามหาอยู่เก็บได้เลยนะคะ ไม้ใบสีเหลืองกลมๆสีเหลืองอลามแบบนี้ชื่อว่าจันทิราค่ะ น้องจันทิรา สดใสสีเหลืองดั่งทองนะคะ มาในรูปแบบของ 6 นิ้วเช่นกันค่ะ 150 บาทค่ะ จันทิราจ้า ต้นนี้สีสง่านะคะ สีสง่า สวยงามค่ะ สามช่อเลยเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยทีเดียวสีชมพู ถ้าหากใครสนใจไม้นะคะ จดชื่อไว้ได้เลยแล้วก็โทรมาได้ที่เบอร์ 063-697-4664 หรือจะทักแชทได้เลยนะคะ กระถางต่อไปมีชื่อว่าแหลมทอง แหลมทองใครพลาดคราวที่แล้ววันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ สวยงามเต็มสูบเลยทีเดียว ทั้งฟอร์มและก็สีนะคะ แหลมทองค่ะ เขาแกะทองคำนะคะ น้องน่ารักมากเลยทีเดียว เขาแกะทองคำงงลงแบบนี้แล้วก็สีเหลืองดั่งทองคำเลยจ้า มีอะไรมาโชว์อีกเยอะแยะไปหมดค่ะ โชว์ไม่ถูก อันนี้เป็นท่าช้างนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะของท่าช้างกลายนะคะ กลายได้สวยมากเลยทีเดียวค่ะ ท่าช้างนะคะ ท่าช้างกลาย ปิดท้ายนะคะ ปิดท้ายไม้ ไปแอวทางเหนือกันบ้างนะคะ อันนี้สาวเหนือก็มาโชว์ตัวนะ สาวเหนือที่สวยสดงดงามมีชื่อว่าตรีจุมออน ในราคา 270 บาทค่ะ ปิดท้ายนะคะ โชว์ตัวกันหน่อยนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 063-697-4664 ทักแชทหรือว่าจะแอดไลน์ ไลน์ ID ได้ที่ RIZA2521 ไปแล้วจ้า สวัสดีกับสาวเหนือ สวัสดีเจ้านะคะ